พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตร รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตร ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบหก นาย ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบเอ็ด นาย ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรือและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกสิบเก้า นาย และผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ นาย ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบ นาย ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า นาย และผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสาม นาย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของการเป็นนายทหาร
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีที่ได้มามอบกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนในเรือ โรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช และสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ กับมอบกระบี่ แก่ผู้สำเร็จ การศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ การมารับกระบี่นี้เป็นขั้นสำคัญขั้นหนึ่ง ของชีวิตนักเรียนทหาร เพราะเป็นเครื่องหมายสำคัญที่แสดงว่า แต่ละคน จะได้เป็นนายทหารที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นโดยลำดับ จึงขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักให้มาก ถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะได้รับต่อจากนี้ไป และตั้งใจพยายามปรับปรุงพัฒนาตน ทั้งในด้านวิทยาการระเบียบวินัย และความประพฤติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งปวงให้บรรลุ ผล สมบูรณ์เป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเอง แก่หน้าที่การงานและแก่ประเทศชาติพร้อมทุกส่วน ขออำนวยพรให้นายทหารใหม่ และทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน